ครบเครื่องเรื่องฟันกับ DragCura Podcast ข้อแนะนำในการทำความสะอาด และเก็บแปรงสีฟันให้ถูกสุขลักษณะ แปรงสีฟันเราควรเปลี่ยนทุก 3 เดือน หรือ 90 วัน เพราะว่าทุกวันเราใช้แปรงสีฟันในการขจัดคราบแบคทีเรีย ซึ่งมันก็จะไปสะสมอยู่ที่ตัวแปรงสีฟัน ต่อให้เราล้างทำความสะอาดดีๆ มันก็ยังสะสมอยู่ ต่อให้ขนแปรงสีฟันยังมีประสิทธิภาพดีอยู่ ก็ยังต้องเปลี่ยนแปรงสีฟันตามระยะเวลา วิธีทำความสะอาดแปรงสีฟันสามารถล้างได้ง่ายๆ ด้วยน้ำสะอาด น้ำเปล่า หรือน้ำประปา ล้างเอาฟอง เศษอาหาร หรือสิ่งสกปรกออกจากขนแปรงให้หมด แล้วสะบัดให้แห้ง เสร็จแล้วนำแปรงสีฟันไปเก็บในภาชนะที่ไม่สัมผัสกับหัวแปรง และในภาชนะเดียวกัน แปรงสีฟันของเราต้องไม่ไปสัมผัสกับแปรงสีฟันของคนในบ้าน หรือคนอื่นควรแยกกัน เพราะคราบแบคทีเรียจากแปรงสีฟันของคนอื่น อาจจะมาติดแปรงสีฟันเราได้ และควรจะเก็บแปรงสีฟันให้ห่างจากที่อับชื้น สามารถอยู่ในห้องน้ำได้ แต่เวลาที่จะกดชักโครกจะต้องปิดฝาทุกครั้ง เพื่อให้ละอองน้ำในชักโครกไม่กระเด็นขึ้นมาเกาะบนแปรงสีฟัน ไม่จำเป็นที่จะต้องเอาแปรงสีฟันไปตากแดด ขอแค่ลมโกรก หรืออากาศถ่ายเทสะดวกก็เพียงพอ แต่สิ่งที่สำคัญคือ ไม่ควรเก็บแปรงในภาชนะที่ปิดสนิท เช่น ถุงพลาสติก เพราะจะทำให้เชื้อแบคทีเรียและเชื้อราโตได้ อากาศถ่ายเทไม่สะดวก ความชื้นถูกกักเก็บอยู่ เป็นแหล่งสะสมเชื้อโรค พอนำมาแปรงฟันอีก เชื้อโรคก็จะกลับคืนสู่ปากเรา และพบกับเคล็ดไม่ลับการดูแลฟันเพิ่มเติมได้ที่ dracula.com